แซกแซก อืมมีคนบอกว่าค่าเลือดของเราอะค่าเลือดของที่ไม่ไปตรวจมาหลังจากที่ใส่ตัวอ่อนไปสิบแปดวันเนี่ยสูงมากเมื่อวานตรวจไปได้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าใช่ปะเขาบอกว่าถ้าเราใส่ตัวอ่อนไปสองตัวใช่ไหมมันก็สามารถที่จะแตกตัวได้เป็นสี่กับสามเลยแล้วถ้าสมมติถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่า
อืม อ่า โอ้
ของ
แตกสิบมาเลย
<laughs> ทุกคนไม่คือ
ซื้อรถทัวร์รอเลย
<laughs> เฮ้ยแบบเริ่มแบบเริ่มแอบคิดเลยว่าแบบถ้าสมมติว่าแฝดสามจริงๆอะ แอบคิดเฉยๆว่าถ้าเป็นสามจริงๆจะอยู่ในท้องยังไงจะหาเงินที่ไหนเลี้ยงวะ
เดี๋ยวแซกไม่แบบ
แค่สองคนเนี่ยนั่งแค่คิดว่าตอนนี้คือท้องแฝดแล้วใช่ไหมแค่คิดว่าท้องแฝดแล้วเนี่ยก็ ก็ยังแบบพยายามจินตนาการว่าแบบเขาจะอยู่ในท้องกันยังไงวะแล้วถ้าแบบมันสามหรือสี่สมมุตินะอะไรอย่างเงี้ยจากประสบการณ์คนอื่นก็แชร์เยอะมากว่าแบบของเขาค่าเลือด
อืม มีโอกาสได้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
สูง
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิด ถ้าเกิดคลอดมาหลายๆคนเดี๋ยวแซก หาแม่หลายๆคนมาช่วยเลี้ยง